ตอนนี้ได้ได้แจ้งให้ป่าตองทราบป่าตองกุศลธรรม แจ้งทาง ที่ในการทำตรวจสอบแล้วไม่ว่าสิบนาทีนะครับ ทราบทางเรา สอง กลับบ้าน แจ้งแจ้งไปครับ
เทพศูนย์หนึ่งวอสิบ
ทราบเทพศูนย์หนึ่งว่าสิบที่กันเหตุ ทำศูนย์ศูนย์สามศูนย์
ครับเบื้องต้น บาดเจ็บชายหนึ่งรายวอสิบในที่เกิดเหตุมีแผลถลอกทั่วไปตามร่างกาย
ชายหนึ่งรายวันสิบที่เกิดเหตุมีแผลถลอกตามร่างกายสองแปด
สองหมายเลขไมล์ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
วัวสองแปด
ห้าหนึ่งสองแปดยี่สิบสองที่เกิดเหตุ
ห้าหนึ่งสองแปดว่ายี่สิบสองที่เกิดเหตุกุศลธรรมศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง
นำห้าหนึ่งห้าหก
วสองเปลี่ยนห้าหนึ่งห้าหก
รับวแปดรถที่เกิดเหตุเปลี่ยน
เข้ามาได้ครับช้าๆ
เป็นซูซูกิซาแมสเปลี่ยนซูซูกิ ซาแมส สีดำเปลี่ยนสีดำ หมวดอักษรขอไข่ทอทงขอไข่ ขอไข่ทอทงขอไข่ หกห้าสองหกห้าสองหมวดจังหวัดภูเก็ตเปลี่ยน
เป็นเป็นวอสี่สิบรถใดครับรถใดครับ
เป็นฟุตบาทครับพี่ตามที่จราจรแจ้งเลย
สองแปดสองแปด ซูซูกิสเมธสีดำหมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทงขอไข่หก ห้าสองจังหวัดภูเก็ตข้อความถูกต้องหรือไม่
ต้องครับผม
สองแปดสองแปดหกสิบหนึ่งครับหกสิบหนึ่ง
ทำสามห้าแปดวันที่เกิดเหตุ
ตามสามห้าแปดสิบที่เกิดเหตุคุณสมธรรมศูนย์ศูนย์สามสาม
ผมนำกรณีรถผู้บาดเจ็บเดี๋ยวสามสี่สามสี่นำวัวยี่สิบห้ารอพอไป
ทราบ รถ ผู้ได้รับบาดเจ็บสามสี่สามสี่รับดำเนินการ ส่ง ที่รพวสองแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสี่
ทำห้าหนึ่งเข้าพร้อมในข่ายแจ้งวัวสี่ที่เกิดเหตุวัวสี่วัวไทยห้าต่อภายในเขตเปลี่ยน
ทราบห้าหนึ่งหกพร้อมในการว่า